สำหรับแม่ ใครที่เรา นับถือเรารัก แล้วก็ผู้นั้นอายุมาก แล้วโดยเฉพาะอย่างท่านแข็งแรงท่านรับสั่งอะไรท่านรู้เรื่องท่านทำงานอะไรได้ ก็เลยทำให้ มีประโยชน์ท่านมีประโยชน์ ฉะนั้น ที่สวรรคต ก็ทำตามที่ท่านรับสั่ง บอกว่าแม่แก่แล้วจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วตายแล้วห้ามร้องไห้ ไม่ให้ร้องไห้เพราะเป็นของธรรมดา คนเราก็ต้องตาย แต่ว่าตอนหลังนี่ที่เห็น ท่านทรุดลงทรุดลง ก็รู้สึกว่า ท่านจะอยู่ไม่ได้ แต่ก็ไม่อยากให้ท่านสิ้น อย่างไรก็ตามเมื่อสิ้น ก็เป็นของธรรมดา เราก็อะไรเป็นของธรรมดาเหมือนกัน ฉะนั้น ที่ท่านสิ้น และก็ได้เห็นความ รัก ความนับถือ ที่ คนทั้งชาติมีต่อท่าน ก็ปลื้มใจ ปลื้มใจว่ามีแม่ที่คนรัก ที่ถือว่าท่านเป็นสมเด็จย่า ซึ่งก็แปลกดีเหมือนกัน ถ้า ใครเรียกก็สมเด็จย่า คนที่เรียกสมเด็จย่าก็เป็นหลานๆของเรา เป็นหลาน เพราะว่า ท่านเป็นแม่ และท่านเป็นย่าของ คนทั่วๆไป เราเป็นสมเด็จย่าของลูกๆที่อยู่ข้างหลังนี่ ฉะนั้นก็ เป็น เราก็เป็นญาติกันทั้งหมดแล้ว
สวัสดีค่ะ ดิฉันนันทกาวรวานิชานันท์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมพัชชมพันธารักษ์ครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ ไนน์เอ็นเตอร์เทน ไนท์ไลฟ์ คืนวันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายน 2559 ครับ
ค่ะ และเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็คือพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่พระราชทานแก่คณะบุคคลที่เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ณ ศาลาดุสิตดาลัย พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน พระราชวังดุสิต เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม พุทธศักราช 2538 นะคะ โดยทรงเล่าว่าสมเด็จย่าสั่งว่าห้ามร้องไห้เมื่อท่านสวรรคตเพราะเป็นเรื่องธรรมดา ซึ่งแม้ในฐานะลูกนะคะ ในหลวงจะทรงอาลัยแต่ก็ต้องหักห้ามใจเอาไว้
ครับ
แล้วก็ทำตามคำสั่งของท่านแม่ค่ะ
เราอัญเชิญมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้ทุกท่านตระหนักถึงสัจธรรมในข้อนี้
ค่ะ
และก็จะได้สามารถหักห้ามหรือบรรเทาความโศกเศร้าในใจ เพื่อจะได้ก้าวเดินต่อไปได้นะครับ
ใช่ค่ะ
บริเวณส่วนท้ายของเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับมีหนึ่งประโยคครับที่ในหลวงรับสั่งเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ
บอกว่าคนไทยเรียกสมเด็จแม่ของพระองค์ว่าสมเด็จย่าก็เหมือนทุกคนเป็นหลานๆของท่านและเป็นญาติกันทั้งหมดนะครับ ตรงนี้นี่แหละครับที่ยิ่งบ่งชี้ให้ชัดเจนนะครับ ว่าพระองค์ทรงไม่ถือพระองค์และเห็นพวกเราเนี่ยเป็นลูกหลานของพระองค์ท่านนะครับ
ค่ะ
ยิ่งเราได้ฟังแบบนี้แล้วยิ่งรู้สึกตื้นตัน
ตื้นตันมากๆ
แล้วก็รู้สึกโชคดีมากนะครับ ที่ได้เกิดเป็นประสบนิกรชาวไทยนะครับ
ค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะที่น่ารักค่ะก็คือแม้ว่าพระองค์ท่านจะเป็นถึงพระมหากษัตริย์นะคะแต่ก็ทรงเรียกพระราชมารดาของพระองค์ท่านอย่างคำสามัญทั่วไปก็คือเรียกว่าแม่นะคะเนี่ยแหละค่ะคือพระราชาผู้เรียบง่ายของพวกเราทุกๆคนค่ะ
ครับ มาถึงตรงนี้นะครับพวกเราขออนุญาตใช้คำสามัญนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อความรู้สึก เพราะว่าผมยังมีอีกหนึ่งความน่ารักของพระองค์ท่านในหลวงรัชกาลที่ 9 รวมถึงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ เป็นคำบอกเล่าของนางสนองพระโอษฐ์คุณหญิงต้นปิยภัทร ภิรมย์ภักดีครับ
ก็เพราะว่าเธอน่ารักทุกๆวันจนไม่อาจเปลี่ยนใจฉันที่มีให้เธอได้เลยฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอเหมือนเคย
พระบรมฉายาลักษณ์ดวงใจของแผ่นดินทั้งสองพระองค์ คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถประกอบด้วยเพลงเหมือนเคยของบอยโกสิยพงษ์ขับร้องโดยศิลปินแห่งชาติเศรษฐาศิรฉายานี้ สร้างรอยยิ้มและความประทับใจให้กับพสกนิกรชาวไทยอย่างสุดซึ้ง คุณหญิงต้นหม่อมหลวงปิยภัทร ภิรมย์ภักดี ผู้จัดทำมิวสิกวิดีโอเพลงนี้สำหรับถวายในงานพระราชทานเลี้ยงเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2547 ณ ศาลาดุสิดาลัย พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน พระราชวังดุสิตเล่าให้ฟังว่าหลังจากทั้งสองพระองค์ทอดพระเนตรมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็ทรงแย้มพระสรวลยังความปลาบปลื้มปิติให้แก่ตน และผู้ที่เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในวันนั้นอย่างยิ่ง
ยิ้มที่ดูสดใส
คุณหญิงต้นยังเผยอีกว่าตนชอบเพลงนี้มาก ฟังทีไรก็นึกถึงทั้งสองพระองค์เสมอ เพราะความรักของในหลวงรัชกาลที่ 9 กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่จับใจคนไทยตลอดมา
ความประทับใจก็คงคือพระรูปทุกพระบรมรูปทุกพระบรมฉายาลักษณ์ทุกอันนั้นก็สื่อความหมายนะคะก็เป็น เข้ากับบทเพลงค่ะ ความรักของทั้งสองพระองค์ไม่เคยทำให้เราผิดหวังนะคะ ความรักของพระองค์ เผื่อแผ่ เปล่งประกายมาถึงราษฎรประสบนิกรทุกคนตลอด70 ปีที่ทรง เคียงคู่กันมา 60 กว่าปีนะคะที่สมเด็จกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือ ความรักของพระองค์ท่าน ทำให้คนไทยทุกคน ซาบซึ้งและอบอุ่นใจ
คุณหญิงต้นเผยว่าการได้ถวายงานใกล้ชิดในฐานะนางสนองพระโอษฐ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทำให้ได้เห็นถึงความใส่พระทัยของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทรงงานหนักเพื่อประชาชนด้วยใจจริงโดยไม่มีสิ่งใดเคลือบแฝงจึงอยากให้ประสบนิกรชาวไทยทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดเพื่อตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ 9
เรื่องหลาย ๆ เรื่องซึ่งพี่เองยังไม่รู้ไม่ทราบมาก่อนก็ได้มาทราบทีหลังหรืออะไรเงี้ยนะคะก็อย่างที่บอกคือแบบท่านทรงทำทุกอย่างเพื่อเราแต่ว่า ท่านทำมาจากภายในเนี่ยไม่ได้ทำในหน้าที่พระมหากษัตริย์พี่สามารถจะรู้สึกได้ว่า สิ่งที่พระองค์ทำนี่มันคือมาจากภายในฉะนั้น สายพระเนตรหรือการกระทำที่ ทรงทำทุกๆอย่างเนี่ยไม่ใช่ ต้องทรงทำแต่ทรงทำเพราะทรงอยากจะทำนะคะดังนั้นก็เป็นความโชคดีของเราณตอนนี้ทุกคนได้รับทราบเรื่องราวต่างๆของพระองค์ท่านมากขึ้นในรายละเอียดเลย เราก็ในฐานะที่เกิดมาเป็นคนในรัชกาลที่ 9 นะคะ สนองพระเดชพระคุณยังไงนะคะ เสียใจเราเสียใจทุกๆคนแต่ว่าเมื่อได้ทราบ เรื่องราวต่างๆโครงการพระราชดำริต่างๆหรืออะไรต่างๆเราจะน้อมนำมาทางไง สติและหน้าที่ คือสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดนะคะ เราต้องรู้ว่าหน้าที่ของเราคืออะไรทำทุกอย่างด้วยความมีสติเป็นคนไทยที่ดีให้สมกับที่เราได้เกิดมาได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระองค์ท่าน
ความเรียบง่ายและไม่ถือพระองค์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะก็เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของพวกเราชาวไทยทุกๆคนนะคะแล้วก็ตราตรึงอยู่ในหัวใจของพวกเราด้วยเช่นเดียวกันกับนางแบบและนักแสดงชื่อดังอุ๋มอภาสิรินิติพลค่ะ
ครับ ใช่แล้วครับ เพราะว่าเธอไม่เพียงแต่ถวายงานเท่านั้นนะครับ แต่ว่าเธอยังมีโอกาสได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างใกล้ชิดด้วยที่สำคัญครับ ในหลวงทรงฉายภาพเธอด้วยพระองค์เองด้วยครับ
แม้เวลาจะผ่านมานานถึง 15 ปีแล้ว แต่นักแสดงและอดีตนางแบบแถวหน้า อุ๋มอาภาสิรินิติพล ก็ยังจดจำรายละเอียดทุกวินาทีได้อย่างไม่รู้ลืม เมื่อครั้งที่ตนและจ๊อบนิธิสมุทรโคจร มีโอกาสได้แสดงละครเพลงเรื่องลาวดวงเดือน เฉพาะพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ณ วังไกลกังวล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งวันนั้นทั้งสองพระองค์ทอดพระเนตรการแสดงจนจบ และทรงมีพระราชปฏิสันถานกับเธออย่างไม่ถือพระองค์ด้วย
ก็เป็นละครเพลงที่ค่อนข้างเศร้าหน่อย แล้วก็เราต้องเล่นแล้วเราร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาก็จะมีบ้านจากสกลนครน่ะยกไปที่วังเลยใช่ไหมคะ แล้วตอนที่เราเดินลงมาที่สนามเนี่ยเราจะเห็นทุกพระองค์นั่งชมอยู่ แล้วก็เป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวง แล้วก็เห็นแบบบรรยากาศดีมากค่ะ เหมือนฝันเลยอะค่ะ เพราะตื่นเต้นมากแล้วมองไปเห็นในหลวงท่านทรงยกกล้องมาถ่ายอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเล่นเสร็จสมเด็จพระนางเจ้าก็ทรงโปรดก็ขอเล่นอีกรอบนึงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็บอกได้ค่ะ ก็แบบซับน้ำตาแล้วก็ขึ้นไปเล่นใหม่ แต่แล้วพอจบเพลงเราก็ลงไปกราบ กราบเสร็จแล้วเราก็มา standby รอที่จะ ส่งเสด็จขึ้นพระตำหนัก แล้วเป็นภาพที่ในหลวงกับสมเด็จท่านเดินค่อยๆเดินมาเดินมาเดินมาจนถึงเรา แต่เรามีความรู้สึกว่า มันเหมือนภาพเป็นวิ่งๆอะค่ะ พระบารมีท่านสูงมากเลยความรู้สึกของเราคือแบบตั้งแต่เด็กเรารู้สึกแบบ ไม่เคยได้ใกล้ชิดใกล้ขนาดนี้ ไม่พอก็คือพอมาถึงตรงหน้าอุ๋มอะค่ะ สมเด็จพระนางเจ้าก็รับสั่งกับในหลวงว่า นี่อาภาสิริ แล้วเราก็รู้สึกแบบ เราก็ยืนอึ้งแบบทุกอย่างมันเป็นวิ้งเหมือนในฝันนะคะ เราอยู่ในภวังค์มากๆอะ แล้ว ในหลวงท่านทรงถอยหลังแล้วยกกล้องขึ้นมาถ่าย ใช่ <chuckles> แล้วเราก็รู้สึกแบบ จนเรามองพระองค์ท่านจนแบบวางกล้องยกกล้องวางกล้องแล้วจนพระองค์ท่านทั้งสองพระองค์จับมือกันแล้วเดินขึ้นบันได ขึ้นพระตำหนักไปอย่างเงี้ย เราก็ยังมองท่านอยู่จนมีคนมาสะกิดบอกทำไมไม่ลงไปกราบ จนเราแบบเฮ้ยตายแล้ว ตอนนั้นคือ ทำอะไรไม่ถูก
อุ๋มอาภาสิริยังเผยอีกว่าทุกครั้งที่มีโอกาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทำให้ตนรู้สึกมีกำลังใจเสมอ และตั้งปณิธานกับตนเองตลอดมาว่าจะเป็นพสกนิกรที่ดี และนำคำสอนพ่อของแผ่นดินมาเป็นหลักในการดำเนินชีวิตตลอดไป
การที่เราได้เห็น ท่านใกล้ๆอ่ะอุ๋มรู้สึกว่าอุ๋มได้พลังงานบวกกับชีวิตมากๆ เพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นภาพจำและเป็นประสบการณ์ที่ ที่เราก็จะ เก็บไว้ จน หมดลม ทุกครั้งที่พี่ได้เข้าเฝ้าได้ถวายงานได้กราบเบื้องพระยุคลบาท ทั้งสองพระองค์นะ ก็เป็นปณิธานของพี่อยู่แล้วในใจไม่ว่า วันนั้นท่านอยู่หรือว่าวันนี้ท่านจะไม่อยู่ เพราะพี่จะรู้สึกว่า ท่านจะอยู่ในใจพี่ตลอด สิ่งที่พี่จะทำพี่ จะไม่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ท่านทำมา70 ปี สูญเปล่า พี่จะเอาคำสั่งสอนที่พระองค์ท่านสอน คอยแนะนำเพื่อนๆ พี่จะเอาคำสอนมาใช้กับชีวิตพี่ และพี่รู้ว่า ชีวิตพี่จะดีถ้าพี่ทำตามคำสอนของท่าน และพี่ก็จะเป็นคนดีของพระองค์ตลอดชีวิต
ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมฟังแล้วเผลอยิ้มตามเหมือนเราหรือเปล่านะครับ
ใช่ค่ะ
มาที่อีกหนึ่งเรื่องราวดีๆจากคุณพ่อผิวเข้มครับป๋อณัฐวุฒิครับเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ยื่นมือเข้าช่วยเหลือเกษตรกรที่ตอนนี้กำลังประสบปัญหากับราคาข้าวที่ตกต่ำครับ
เป็นนักแสดงอีกคนที่ยื่นมือช่วยเหลือชาวนาซึ่งกำลังประสบปัญหาราคาข้าวตกต่ำค่ะ คุณพ่อลูกสองปอณัฐวุฒิที่อาสาเป็นสื่อกลางให้ผู้ซื้อได้เจรจาซื้อขายข้าวกับชาวนาโดยตรง โดยเปิดโอกาสให้ชาวนาได้โพสต์ขายข้าวในอินสตาแกรมของหนุ่มป๋อมานานกว่าครึ่งเดือนแล้ว ก็ปรากฏว่าได้รับผลตอบรับดีมาก ทั้งยังมีหน่วยงานต่างๆช่วยต่อยอด ให้การช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆเพิ่มมากขึ้น โดยไม่หวั่นว่าจะเจอมิจฉาชีพใช้พื้นที่ในสื่อสาธารณะของตนไปหลอกลวงผู้อื่นเหมือนกรณีนักแสดงสาวจักรจันทร์อคัมศิริด้วยค่ะ
ผมไม่ได้กังวลนะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีด้วยซ้ำแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราต้องช่วยกันเฝ้าระวังเท่านั้นเองครับอย่าไปกลัวจน เราทำอะไรไม่ได้สิ่งที่เราทำคือเราสร้างพื้นที่ขึ้นมา แล้วก็ให้มีการซื้อขายกันเอง แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องขอเน้นย้ำก็คือว่าขอให้มีความซื่อสัตย์เพราะว่าถ้าเกิดมีคนเข้ามาทุจริตเข้ามาโกง ก็จะทำให้พื้นที่ที่ผมมีอยู่เนี่ยมันก็กลายเป็นพื้นที่สีเทาทันทีเหนือสิ่งอื่นใดไอ้เรื่องนี้การซื้อขายกันเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องหลักเรื่องสำคัญก็คือว่าในขณะที่เขากำลังลำบากเนี่ยทุกๆคนที่เป็นคนไทยเนี่ยเราก็ได้ทำสิ่งดีๆร่วมกันยื่นมือเข้าไปช่วย
คุณพ่อลูกสองย้ำชัดว่าตนไม่ได้รับผลประโยชน์ใดๆจากการช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติครั้งนี้ นอกจากความสุขใจและปลื้มใจที่ได้เห็นรอยยิ้มของชาวนาผู้เปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของชาติเราค่ะ
มาถึงศึกครอบครัวของนางเอกสาวขวัญอุสามณีกับคุณแม่แอ๊วปราณีกันบ้างดีกว่า ที่มีชนวนเหตุสำคัญก็คือหวานใจของน้องขวัญค่ะกอล์ฟพิชยะนั่นเอง
ครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าหลาย ๆ เรื่องจะคลี่คลายแล้วนะครับ เพราะว่าล่าสุดพวกเขาชวนกันขึ้นเหนือไปทำบุญแบบพร้อมหน้าเลยครับ
แล้วกองเชียร์กอล์ฟพิชยาและขวัญอุสามณีคงใจชื้นกันแล้วนะคะ เพราะดูท่าว่าเรื่องร้าวๆระหว่างหนุ่มกอล์ฟกับคุณแม่แอ๊วปราณีของสาวขวัญจะเริ่มเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ซึ่งแม้หนุ่มกอล์ฟจะไม่ได้บอกชัดเจนว่าเคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยอมรับว่าได้พูดคุยกันบ้าง และเมื่อ2 สัปดาห์ก่อนตนและขวัญก็ชวนคุณแม่แอ๊วไปทำบุญที่จังหวัดเชียงราย ซึ่งถือว่าเป็นอีกทริปที่ได้ใช้เวลาร่วมกัน หลังเกิดเรื่องดราม่าก่อนหน้านี้ค่ะ
จากที่คุยกันอะไรเงี้ยแม่ก็ฝากให้ดูแลน้องด้วยอะไรเงี้ยก็เหมือนทุกๆครั้งที่ก๊อฟบอกว่าก๊อฟก็ทำให้ดีที่สุดในฐานะที่เรารักน้องแล้วก็เป็นห่วงน้องจริงใจกับน้องจริงแล้วก็ไม่มีอะไรอะคือเราแค่อยากดูแลน้องให้ดีที่สุดจริงๆก๊อฟก็ไม่ได้ใช้คำว่าชนะใจอะไรอย่างเงี้ยคือก๊อฟว่าการที่แบบครอบครัวหรือการที่เราคบกันก๊อฟไม่อยากให้มีคำว่าเอาชนะหรืออะไรก็ตามมาเป็นตัวหลักของความรักของเราทั้งสองคนอะไรเงี้ยคือก๊อฟว่ามันอยู่ด้วยความเข้าใจกันแล้วก็แบบไม่ว่าอะไรจะเข้ามาเนี่ยในชีวิตเราหรือกระทบกระทั่งเราแต่ว่าถ้าเราสองคนเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็ ผ่านมันไปได้อะไรเงี้ยคือ มันก็จะโอเคครับ
ส่วนปัญหาระหว่างขวัญกับคุณแม่กอล์ฟอยากให้ฝ่ายหญิงเป็นคนตอบคำถามเอง เพราะถือว่าเป็นเรื่องภายในครอบครัวค่ะ
หมดเวลาแล้วนะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้กับ ไนน์เอ็นเตอร์เทน Weekend เวลา 11:30 น.คืนนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ